แต่งหน้าจอ Android เปลี่ยนแถบสี Google จากสีขาวที่เราเห็นกันทุกๆวัน เป็นสีอื่นๆที่เราต้องการแบบนี้เลย ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปุ้มสร้างภาพได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แต่งรูปใหม่ๆนะคะ โอเค อันดับแรกเลยให้เราเข้าไปที่แอป Google ค่ะ หลังจากนั้นกดไปที่จุดสามจุด หลังจากนั้นจะขึ้นคำว่าปรับแต่ง widget ให้กดเข้าไปเลยค่ะ ส่วนของน้องๆที่ไม่มีแถบตัวนี้ให้ไปกดอัปเดตที่ Play Store หรือ App Store ได้เลยนะคะ แอป Google นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วจะขึ้นมาทั้งหมด สี่ แถบ แถบแรกให้เราเลือกว่าเราจะใช้เป็นตัว G หรือว่า Google เต็มๆอย่างนี้ค่ะ เลือกเสร็จแล้วให้เรากดปิดได้เลย ส่วนแถบที่สองจะเป็นการเลือกความโค้งของแถบนะคะ จะให้โค้งมาก โค้งน้อย หรือว่าไม่โค้งเลยก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดปิดเลย ส่วนแถบที่สามจะเป็นแถบสีนะคะ ตัวแรกจะเป็นแบบนี้ แถบที่สองก็จะเป็นขาวดำ ส่วนแถบที่สามจะเป็นดำมืดเลย ส่วนแถบที่สี่จะให้เราเลือกสีได้ตามชอบ ด้านบนจะเป็นสีต่างๆ ส่วนด้านล่างจะเป็นความเข้มความอ่อนของสีนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดปิดได้เลยเช่นกันค่ะ ส่วนแถบสุดท้าย ตัวนี้จะเป็นความทึบกับความโปร่งแสงนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดปิดได้เลย เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วให้เรากดเสร็จด้านบนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้สีที่เราต้องการตามชอบเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังหา widget Google ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ปุ้มจะมาสอนทำได้ง่ายๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอลบแอปก่อนนะคะ อ่ะให้เรากดย่อหน้าจอ หลังจากนั้นกดคำว่า widget ก็จะขึ้นคำว่า Google ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วให้เรากดลากคำว่าค้นหาเข้ามาในหน้าจอได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ เอาไปลองทำดูนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนน้องๆที่มีข้อสงสัยในการทำ widget เปลี่ยน icon สามารถดูคอนเทนต์อื่นๆได้เลยนะคะ พี่ปุ้มทำไว้ให้เยอะมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ